บ่สะใจ สดไปเลย ตะเกียบลอย โอ๊ย สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อจ้าเด้อ สาวดาพากินพาแซ่บมาละจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆจ้า อาหารบ้านๆ แต่ว่าสุดหรูนะจ๊ะ ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ ผัดซีอิ๊วหมูยั่วๆเด้อพี่น้องเด้อ มามามาจวดๆนำกันเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณ FC เด้อจ้าเด้อ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศภายนอกประเทศ แล้วกะ FC สปป.ลาวจ้า มาจวดๆนำกันพี่น้อง มาจ้า ผัดซีอิ๊วหมู ปาด โอ้ย ตะเกียบจะได้ลุยลุยลุยออกพี่น้อง จนเหนียวนุ่ม ปรุงแล้วเรียบร้อย บ่สะใจ สดไปเลย จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้จ้า <laughs> ผัดซีอิ๊วหมูนะจ้า ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้อยสิไปนอกกรอบนอกเฟรมต่อจ้า ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะจ้าเด้อส่ำนี้ละกินไปมันจอกสิอยากนำข่อย บ๊ายบาย โอ้ย ตะเกียบลอย โอ๊ย